ไปละ อาจจะได้บินมากคือนกเจ้าดอกเนื้อคู่กันแล้วว่าแค้วกันดอกละ
แม่นอยู่ขันถือหนังสติ๊ก
ครับแม่ป้า
ไปไป
แม่ป้า
ไอ้ลา งานอยู่เบิดคืนเฮาก็ได้
ย่านหนาว
คุณหนาวด้วยครับแม่ป้า
ย่านหนาว
ยังได้อยู่บ่ได้แค่ดอกแม่ป้าเฮา
ก็อยากกลับบ้านแล้วล่ะ
พาผมเมื่อบานก็ได้ครับแม่ป้าใช่ไหม
ไปไปไป
โอ๊ยหลวง
อิงฟ้า อิงฟ้า
อ้าวอ้าวกอดกัน
อิงฟ้า
เอาละเต็มที่ไปเลยละ
มูแม่ป้าล่ะคิดน้ำมูโตอยู่ว่าสิบ่น้ำมาสะดวกตา อ้าวโอ้ย
เอาไป
พี่น้องกำลังสิให้
ผาหลวง
ไปยังมามอง
อิงฟ้าบ่คิดบ่ฝันว่าอิงฟ้าจะได้มาพ้อหน้าผาหลวงอีก
ผาหลวงก็บ่คือบ่ฝัน ว่าสิได้มาพอหน้าอิงฟ้าอีก อิงฟ้า ผาหลวงฮักอิงฟ้าหลายได้ยินบ่
อิงฟ้าก็ฮักผาหลวงคือกัน ต่อจากนี้ไปอิงฟ้าสิบ่หนีจากผาหลวงไปไสอีก
ผาหลวงก็สิบ่หนีจากอิงฟ้าไปไสอีก อิงฟ้า เขาสองคนน่ะ ไปอธิษฐานต่อองค์พระธาตุนำกัน
ดีลาดี
ว่าเฮาน่ะ สิฮักกันตลอดไป
ไปลาไปอธิษฐาน อธิษฐานบอกพระธาตุน้ำว่ามืออื่นขอให้เป็นเดินปูนว่าสั่นกับเดินหยามันจะบ่ไง
เขาเต้นไปแล้วก็ขี้ยากออกมาอีก
สาธุ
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 องค์พระธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ ข้าพเจ้าผาหลวง
ข้าพเจ้าอิงฟ้า
เจมาบตูซิ
เนี่ย
ขออธิษฐานว่า
ขออธิษฐานว่า ผาหลวงสิฮักอิงฟ้าตลอดไป
อิงฟ้าสิฮักผาหลวงตลอดไป
ขอให้เฮาทั้งสองคน
ขอให้เฮาทั้งสองคน
ได้มานมัสการองค์
ได้มานมัสการองค์พระธาตุ
ทุกปี
ผาหลวงอย่าหัว
สาธุ
เอาซื้อแม่ป่าซื้อน้ำแม่
เนี่ยมีส่วนร่วมเป็นอะไร
องค์พระธาตุเพิ่นรับรู้ไว้แล้วอิงฟ้า
สาธุเด้อองค์พระธาตุศักดิ์สิทธิ์
จ้า
มืออื่นเงินออกเลยเด้อ
ขอไป องค์ใดเขาบ่อยู่
จ้ะ กสิบ่อยู่ต้นแต่มือนี้อยู่งานพระพระพุทธรูปก็เหลือองค์เดียวนึงเนาะบ่ลงหอดรถเพิ่นหนาว
รถเขามาบ่ได้
อัน คุณอ่ะคุณหยังกว่านี้
คุณผาหลวง
ผาหลวงครับ
ลาเธอซื้อผาหลวงตี
จ้า
เธอซื้อหยังบัดนี้
ผากึ่ง
ผาเกิง
จ้า
น้องสาวฉันกับผา
ผาอย่าง
ผาหำโหด
โหดอยู่ดอกมันหนาว
นี่กูคืออย่างนี้ผานะโมสูแต่บัดที่นี่
มึงจะเอาผาอย่าง
เอ๊ะตั้งแต่กูได้กูจะเอาผาอย่างดีเนาะ
ผาหำตั้ง
เขาไม่ได้ว่าผาค่อยสั้นประมาณสันติ
โอ้ยเนาะแต่ละผาแหม
นี่มันมีอยู่
อันคุณผาหลวง
ครับ
หมู่แม่ป้ากับคู่หมูพระท่านได้กินข้าวจ้าคำ
ครั ผม
ตั้งแต่พยายดังเงี้ยวๆข้างแหลมๆไล่มูแม่ป่าออกจากเฮือนกับว่าท่านได้กินหยังอยู่
ผู้ใดล่ะครับ
ผู้ใดว่าสงสัยอยู่นี่
ผู้ใดล่ะครับป้า
เท่าๆหันนี้ ย่างขาหันหันไม่ย่างสิ
เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยน้องกู
ไผ่
น้องกู
นี่
พ่อเขา
พอผมเท่านั้น
เดี๋ยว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 เอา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 ไป
เจ้าหน้าที่
โอ้ย
ไม่ยังล่ะ
เอา
พี่เราพี่ค่ะ
เอา เอา โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูบอกแล้ว
ตับ ตับเปิดเบื้องหน้าไปตับ
ถามมึงดูถามมึงดูออกมึง
ใส่เบิ่งหน้าดูผู้ใด
เป็นตะวันบ่ค่าโตมืออื่น เฮ้ย
ออกดูออกดู เออ ไปนอน
ฮะ สิได้ไปแก้บนองค์พระธาตุแล้วนี่
ฮะ น้ำจ้าคือแกคือแดดที่ศักดิ์สิทธิ์แท้
พันมืออื่น มูโตมาเห็นแม่ป้า
เป็นยังไงครับแม่ป้า
แต่ให้คิดซะว่ากูถือไล่ออก แล้วแล้วกูจะพาไปขอโทษเรา
โชคดีด้วยแม่ป้าเด้อ อิงฟ้าไอ้ขอให้คำอธิบายของอิงฟ้า เป็นความจริง คือจังแม่ป้ายางมาหัน
มองเห็นฟ้ามืดครึม มันหันตื่นใน เจ๊
เอา
ไปหาพ่อมึงสิ
โอ้ยเบรกล่อไว้ให้มึงไม่อยากฟังเสียงหลวงพ่อแล้วติเอาตื้อตื้อไหม
บอกเบส
คือแน่นอนเถอะ
เป็นพระเอก
ก่อนรับพระเอกนี่แหละนะ
ฉายาพระเอกว่าจังไหน
เอาพระเอกเนี่ยจะหิ้มปีนสมชื่อหิ้มหลังพ่อตาย
โอ๊ย มึงฉายาดีๆไม่ได้ เดี๋ยวนี้เราไปถึงพระธาตุพนมแล้ว
โอ้หลง
เราเดินทางมาถึงพระธาตุพนมกันแล้ว
แล้วคนหลายๆเดี๋ยวกูจะเรียก ฟ้า ฟ้าฟ้าฟ้า
อ้าวเออเออเออ เพื่อนคนเพื่อนมันมวนละ
เอาเรียกยังไงเบส
มีคุณมีครับ
อ๋อ
บ่
แบบแบบสุภาพ
เออบ่ไม่เข้าหนังสือทีเลย
บอกเบส กูพ่อมึงเนี่ยว่าพี่ไอ้มึงเนี่ย คุณอิงฟ้า คุณอิงฟ้าครับเว้ยเด็กคืออิงฟ้าจริงๆด้วย
เยี่ยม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 
เอา
อิงฟ้า
ใครได้อิงฟ้า
อิงฟ้า ผาหลวง อิงฟ้าบ่เคยรู้จักผู้ชายคนนี้เลยเด้อผาหลวง
เอา
เออจริง
บ่หูจักได้ไหนไอ้เพชรแท้นะนี่
ลูกพี่
นี่คุณ อิงฟ้าเขาก็บอกอยู่ ว่าผมหูจักคุณน่ะ คุณต้องการอีกอีก
หุบปากไปเลยมึงอ่ะ
เอา
มันบ่แม่นอะไรของมึงเว้ย อิงฟ้า คือพ่อเขาเวียดอ่ะบอกให้อ้ายเพชรแท้นี่นำตัวอิงฟ้าเนี่ยกลับไปแต่งงานเนี่ย
คู่มันคู่มัน
อิงฟ้าบ่ฮู้เรื่องเด้อผาหลวง
คือจะเป็นไปไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าอิงฟ้า คือแม่ของผม
เมื่อกี้บอกบ่รู้เรื่องว่า ได้ มึงต้องการแบบนี้มันบ่ ต่อ ไปเอาอิงฟ้ามา
ไหนครับลูกพี่
หยุด
มึงสิฟังกูมึงสิฟังมัน
ฟังมันครับ
โอ้ยเนาะ
ฟังพี่ครับ
ฟ้า ไปเอามันไป ฟ้าถือมัน เป็นไหน นี่แหละสิ่งที่มึงต้องการนะ เอาตัวมันกลับไปให้พ่อเขาจัดการ ส่วนอิงฟ้านะ
สวัสดีครับพี่น้องตอนนี้เขากับเตยได้เรียบร้อยครับ นานนานแม่ขึ้นมีหลักฐานนี่ นี่ไม่ได้ข่มขืนข่อยขึ้นคมนะ เบิ้งเลยนี่
ผู้ใดเอิ้นบ่มี วุ่นวายว่ะ วุ่นวายค่ะวุ่นวายออกไป เขาเก็บของ